4 หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้หน้ากระดานในหลายตัวน่าเล่นกันแบบว่าดุๆทั้งนั้นนะครับเรียกว่าถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะสุดสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของ AOT นะครับราคาหุ้นปิดที่ 61 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 2 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 3.80% ส่วนสวิงตัวที่2นั่นคือตัวของ Miner หรือว่า Mint นะครับ MINT ราคาหุ้นปิดที่ 29 บาท 25 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 5.41% ส่วนสวิงตัวที่3มาถือว่าเป็นต้องบอกเลยว่าโอ้โหเทรดกันแบบว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนั่นคือตัวของอาจะหรือว่า AJA นั่นเองพระเอกตัวจริงนะครับเรียกว่าราคาหุ้นปิดที่ 71 ตังค์เพิ่มขึ้น 3 สตางค์คิดเป็น 4.41% ส่วนสวิงตัวที่4นะครับวันนี้ถือว่าแหมทะลุบาทก็มาปิดตรงเต็มบาทกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นคือสำหรับตัวของ Better World Green นะครับหรือว่า BWG นะครับราคาหุ้นปิดที่ 1 บาทคิดเพิ่มขึ้น 7 สตางค์คิดเป็น 7.53% นะครับนี่คือช่วงของ 4 หุ้นสุดสวิงที่ทางด้านของทีมข่าวมีการนำเสนอนำมาบอกกล่าวนำมาดูด้วยเขาปิดแบบนี้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะผมเชื่อว่าแฟนรายการที่รับชมในช่วงของ 4 หุ้นสวิงนะเรียกว่าฟังแล้วก็ต้อง นำตัวหุ้นทั้ง 4 ตัวเนี่ยมาพินิจพิเคราะห์นะในเชิงของพื้นฐานและในเชิงของ เทคนิคนะครับเพื่อจะใช้สิ่งเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการลงทุน